ฝนตกลงมาหนักมากเลยนะครับ เนี่ยครับ กดถ่ายรูปน้ำตกนะครับ เราก็ลงมาถึงที่ทางที่จะเดินเข้าไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงจุดชำระค่าเข้าของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วนะครับ
เอาเอาเอาอะไรมาปั๊ม
เอ้ยเออเดี๋ยวมาปั๊ม เดี๋ยวตอนตอนออกมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยออกมาปั๊ม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กระเป๋านี้ อยู่กระเป๋านู้น
อ๋อ
อืม
ตรวจเช็คอุทยาน
อันนี้ อันนี้เข้าได้ห้าวันเลยเหรอครับ อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เข้าคนละใบอ่ะ อันนี้ของรถใช่ไหม
มันจะมีรถอันนึง แล้วก็คนสามคน
นี่ไงคนสามคนนี่ไงคนละอัน
เดี๋ยวพี่ อันนี้พี่รุนเก็บไหม
ไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวผมเก็บ
อ๋อเหรออ๋ออ่ะไป
อืม
ไป
ผมเก็บสะสมง่าย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันที่เส้นทางเข้านะครับ ไม่รู้ว่ากี่ เดี๋ยวไปดูระยะทางก่อนระยะทางเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ไม่ไกลนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นอีกสามร้อยเมตรเองนะครับ ก็ถึงน้ำตกแล้ว หลังจากชำระค่าเข้าแล้วนะครับ สี่สิบบาท กับค่าจอดรถอีกสามสิบบาทนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ พื้นที่นี้ก็ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับพวกอาหาร แล้วก็สัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ <laughs> ติดคอนเทนต์
โอ้ย
ทำคอนเทนต์ให้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้
ฝากติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะ หยุดหยุดแล้วเที่ยวได้ อ่าจ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลงคอนเทนต์ให้ครับ
YouTube ก็ได้ อ่ะมีมีเดี๋ยวมี
ใช่ใช่ครับก็เลื่อนพอดีเลยครับ
มันก็จะเห็นตัวเองในนั้นแหละ หยุดแล้วเที่ยวได้นะหยุดแล้วเที่ยวได้ติดตามด้วย
นะครับ ทางเดินก็คือเป็นทางเดินง่ายๆนะครับ ทางเดินเรียบๆเดินไม่ยากเลยนะครับ ผู้สูงอายุก็เข้ามาได้นะสบาย แต่ว่าก็ จะเดินมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับที่ช่องเรามานี่คือฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนี่คงลำบากเลยนะ ฮะ
สู่อีหลีว่าโตนี่เฮานี่ง่วง
แต่มากินริมระเบียงน่าจะได้อยู่
อืม
เวลาเที่ยวก็เที่ยวให้สุด <laughs> พอถึงเวลากลับไปก็สลบ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปนอนยาวเลย รอ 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 รอฟังเสียงกรน <laughs> เราฟังเสียงกลได้เลยถ้าเหนื่อยๆผมจะนอนกลเลยแหละ แต่ว่าอยู่คนละเต็นท์ <laughs> อันนี้ลูกอะไรเนี่ยพี่หนูลองชิมดิลูกอะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้เรากำลังจะไปน้ำตกอะไรนะ
จ๊อกกระดิ่น
จ๊อกกระดิ่น กำลังจะเดินไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะคะ
นี่ได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆแล้วนะครับ กระโดดเลยพี่หนูไปถึงกระโดดเลยกระโดดเลย ไม่ไกลไม่ไกลสามร้อยเมตรไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นสามร้อยเมตรทางเดินง่ายๆเรียบเดินสบายๆนะครับ มาทั้งทีต้องเอาให้ครบ แล้วค่อยยิงยาว ตอนแรกคือจะไปแวะ ประทับตาตรงทองผาภูมิแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเอามาประทับตาตรงนี้ได้ ตรงน้ำตกจ๊อกกระดิ่นก็มีตาประทับของอุทยานชาติทองผาภูมิอยู่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแวะที่ ในส่วนของ ตัวอุทยานนะครับ แต่เราก็จะไม่แวะเขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้รีบไปที่สังขะเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ ฝายข้ามน้ำตกนะครับ เป็นสะพานข้ามน้ำตกนะโอ้โห คนลงไปถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ โอ้ยน้ำมัน น้ำมันน่าเล่นมากเลยอะ โอ้ยน้ำมันน่าเล่นมากเลยครับ โอ้ น้ำมันน่าเล่นมากเลยพี่หนูเอาเปล่า <laughs> รู้งี้เปลี่ยนกางเกงเข้ามาดีกว่า เดี๋ยวก็ลงแช่ซะเลยนี่ แล้วค่อยไปเปลี่ยน ลงแช่แล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ โอ้ยน้ำน่าเล่นเลยครับนี่น้ำใสมาก โอ้ยไหลมาตั้งแต่ตรงต้นนู้นเลย โอ้น้ำใสน่าเล่นมากเลยครับ นี่ น้ำตกจักรดินนะครับน้ำตกจักรดิน อันนี้เป็นทานน้ำตกนะครับเป็นสะพาน โอ้น้ำใสน่าเล่นมากเลยนะครับ
จะเล่นไหมคะ เล่นน้ำไหมน้ำน่าเล่นมากเลยนะ
ดู อยากเล่นเว้ยน้ำใสน้ำใส ไปไปไป
เนี่ยคุณจะเล่นน้ำไหมคะ
มีโอกาสจะเล่นพี่อรุณ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชุดมีโอกาส เนี่ยฮะน้ำน่าเล่นเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็เดินเท้าเปล่ากลับดีกว่านะครับ เรามาแล้วต้องเอาให้สุดนะครับ เย้คนมาถึงแล้วนี่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ นู่นอุ้ย มันก็ไม่ใช่น้ำตกมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่เล็กนะครับน้ำตกใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่น้ำตกก่อนอุ้ย น้ำแบบ ใสน่าเล่นมากนอนไหลตั้งแต่ไปนี่แล้วพี่รุนไหลไปนู่นเป็นถึงคอสะพาน โอ้ น้ำตกน่าเล่นอยู่ครับน้ำตกน่าเล่น โอ้ยนี่ไงพี่หนูเล่นตรงนี้แหละไม่ต้องถึงตรงนู้นละ โอ้ จืบ นี่ครับน้ำใสน่าเล่นมากๆเลยนะครับเราอดใจไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องเล่นนะครับ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ ต้องจัดน้ำตกแล้วครับ นู่นเดี๋ยวเราจะลงไปแช่ตรงนี้นะครับ โอ้ยน้ำใสน่าเล่นเลย
มันอยากเล่นมาก
อ๋อ ชื่อเดิมของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับก๊อกกระดะก๊อกก๊อกกระดาน ก๊อกกระดาน น้ำตกก๊อกกระดานนะครับชื่อเดิมของภาษาพม่านะครับ โอ้น้ำตกสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะ ก็ถือว่าไม่ใช่น้ำตกที่เล็กมากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดีนะครับที่ตัดสินใจเข้ามานะครับ โอ้ นะครับไม่ผิดหวังเลยครับน้ำตก สวยมากเลยนะครับไหลลงมาระหว่างช่องหินเลยนะครับ น้ำไหลแบบรุนแรงแล้วก็เป็นสีแบบออก เขียวๆนิดหน่อยนะครับ
ที่จริงมันก็เล่นได้แหละแต่เราสั่งลงมาไม่ลง
ตรงนี้เล่นน้ำได้ตรงไหนบ้างอะครับ
ตรงนี้ลงไปได้แค่โขดหินเนี่ยครับเนี่ยไม่เลยใช่ครับไม่เลยเนินทรายออกไป
อ๋อถึง อ๋อไม่เลยเนินทรายไปใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็ห้ามปีนขึ้นหินใหญ่หินใหญ่ก้อนนั้นอ่ะห้ามปีน
อ๋อ แต่ก็นั้นก็พี่เขาได้
พอพอถ่ายรูปได้ครับ
อ๋อครับ
ถ้าขึ้นได้นะมันก็ต้องระวังนะครับ
อันนี้ ช่วงหน้าร้อนนี่น้ำมันมีเยอะไหมอะครับ
มีครับแต่น้อย
น้อยใช่ไหมครับ
มันก็จะเล่นได้ครับเข้าไปได้ยันนู่นเลย
น้ำมันใสอย่างนี้ตลอดหรือว่าอ๋อฝนฝนลงใหม่
ตลอดครับ ถ้าถ้าถ้าไม่มีฝนนะตลอด
อ๋อ
ถ้ามีฝนมันก็จะมีแดงบ้างน้ำขึ้นบ้างครับ
แล้วแล้วมันมีแบบเปลี่ยนเป็นสีแบบฟ้าเข้มกว่านี้ไหมครับ หรือว่าระดับแค่นี้เลยอะครับ
ไม่มีครับมัน ประมาณนี้
อ๋อระดับแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าลึกก็จะเขียวครับเขียวอย่างนั้นนู่นแหละ แบบนู้นน่ะจะลึก
อ๋อ อ๋อ ก็จะเป็นออกเขียวๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ถือว่าสวยเลยนะครับน้ำตก นี่นะครับ ใครมา แถวนี้อย่าเพิ่งเลยลืมมาแวะนะครับ ที่บ้านอีตองนี่มาจะต้องมาแวะนะครับ ก่อนที่จะออกไปนะครับ น้ำตกสวยมากนะครับ แนะนำช่วงหน้าฝน ต้นน้ำมันมาจากไหนนะครับ
ต้นน้ำต้นน้ำไม่ทราบเหมือนกันครับแต่มันไหลมา จากเหมืองปิล็อกข้างบนนะครับ
อ๋อ มาจากเหมืองปีล็อก
ได้ซ้อซ้อตามร่องหินมา
อ๋อ มันมันเส้นเดียวกันกับไอ้ที่น้ำตกปีล็อกเดียวด้านบนไหลลงมาไหมครับ ที่มันจะมีน้ำตกอันนึง
หายโศกใช่ไหมครับ
อ่ะอันอัน
หายโศกเล็กๆใช่ไหม
อ๋ออันนั้นเขาเรียกน้ำตกอะไรนะครับ
หายโศกครับ
อ๋อผมนึกว่าน้ำตกปีล็อก อ๋อน้ำตกไหโศก
ใช่ครับ ก็สายเดียวกันมาบรรจบกันหลายๆสายครับ
อ๋อ อ๋อ
ตกจากกระดิ่ง
อืมค่ะ
ก็ลงเขื่อนวชิราลงกรณ์
อ๋อไปลงเขื่อนวชิราลงกรณ์อีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คือเมื่อกี้เข้ามายังไม่มีฝน ตอนนี้คือฝนลงมาแล้วนะครับ ใช่แรงมาก โอ้ ฝนแบบ ไหลลงมาแรงมากนะครับ ไหนมันจะเปียกก็เปียกไปเลย นี่ครับ เรามาทุกทริป ไปทริปไหนก็ต้องเปียกนะครับ ไม่มีทริปไหนที่ไม่เปียกนะ เป็นเรื่องธรรมดา น้ำนี้ เย็นมากเลยครับ นี่ครับอยู่ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฝนตกลงมาเปียกมากเลยนะครับ โอ้ ไม่เปียกน้ำตกก็เปียกน้ำฝนนะครับ เราตลอดทุกทริป โอ้โหตกหนักมาก เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานละ เนี่ยครับ กดถ่ายรูปน้ำตกนะครับ ให้ได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดนะ ปิดประตูรถเลยนะครับ เราไม่ได้ปิดกระจกรถ เดี๋ยวฝนเข้ารถนะครับ รีบกลับไปก่อน น้ำก็เข้าตา เสียดายครับเสียดาย นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่รถก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปปิดประตูรถก่อน นะครับ ดูทิ้งทวนที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ก่อนที่จะกลับกัน ไม่ได้ไม่ได้ลงแช่น้ำเลยนะครับ มาเปียกแต่น้ำฝน อยากเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นนะโอ้ยน้ำฝนเข้าตา อดเล่นน้ำเลยอดเล่นน้ำเลย ฝนเนาะฝน น้ำเข้าตา ตอนนี้จะบ่ายสามแล้วนะครับ ก็เวลาก็น่าจะ ต้องไปแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปถึงที่สังขะช้าเกินนะครับ บ่ายสามแล้วแล้วที่สำคัญคือขากลับนี่ทางมันขึ้นค่อนข้างชันนะครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพก่อนว่าเราจะกลับเลยหรือยัง นี่ครับ ตอนนี้ก็นี่ เรามาที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วนะครับ มาได้เล่นน้ำไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็ต้องไปละ ฝนมาตกเปียกแต่น้ำฝนนะครับ นี่นะครับ น้ำตกอยู่ด้านหลังคือแบบสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายอดไหลลงมาจากด้านบนนู้นนะครับ ก็ที่บอกว่าไหลลงมาจากทางเหมืองปิล๊อกนะครับ ไปครับ พอแค่นี้นะครับ ไปแค่นี้ละ ฝนตกไม่ไหว เปียกแค่มันเลย ชื้น
เนี่ยที่เขาเอาเสื้อกันฝนมาไม่ตก
จากอันนี้มาเป็นนักท่องเที่ยวมาเป็นผู้ประสบภัยแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
ไม่มีทริปไหนที่ไม่เป็นผู้ประสบภัยเลย
เมื่อกี้พกก็ไม่ตก
เออ
ไม่บอกไม่กล่าว
คือแบบตอนแรกมาดูอย่างดีกะว่าจะถ่ายนู่นถ่ายนี่นะ มาซะงั้นฝน โอ้ย เดี๋ยวไปกันต่อ ผู้ประสบภัยเดินทางกลับแล้วนะครับ ผู้ประสบภัย เปียกแฉะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดนะครับ เราเตรียมชุดมาเยอะสำหรับเปียกฝนนะครับ เย็นเลย เราไม่กลัวอะไรตอนนี้กลัวรถเปียกเนี่ย <laughs> กลัวรถกลัวด้านในรถเปียกเนื่องจากไม่ได้ปิดกระจกรถนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไป เฮ้ยไปไปไปฝนฝนฝน ฝนมา เฮ้ย โอ้ยทางก็ยิ่งแต่แฉะขึ้นยากอีกลื่นอีก โอ้ย เปียกแฉะหมดอีกแล้ว โอ้ย รถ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  โอ้ย ป้า ขนเข้ารถใช่ไหม
เอาดี เอาดี เออ คุณน่ะกินเอาตัวตาเอาเสียไปนั่นเลย
โอ้ย
เออเสียไป บางทีถอดที่ตัวนึงเนี่ยน่ะไปเช็คให้
ป้า
แต่ว่ามันเป็นข้างนั่นแหละค่ะ
ป้าไปเอาเอาลงลงเอาลงเอาผ้าลง อ่ะ
กำลังถอดที่ตัวนึงน่ะ ไม่รู้ พยายามอยากจะน้อยของยา